นี่แม่ผมมองแฟนคลับผมเลยเหรอ หัวย้อน
三二一，开始。
ไม่ไม่เรารู้เราอย่าอย่านะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ
这个
้
，OK，
ไอ้นี่คือเขากะเอาจริงนะเนี่ยเขาไม่ให้เราชนะเลยเนี่ย
倒数三十秒，三十วิ
บอกแล้วความเร็วโอ้โห โอ้โห
เขาไม่ให้เราผุดเราเกิดเลยฮะ
好，ยี่สิบวินะครับผม二十秒
ตอบได้ก็คือตอบแล้วเออแน่ๆเห็นอยู่นะว่าเปิดตาน่ะต้าห์อู๋
倒数。
เฮ้ย
พี่มองจากข้างหลังพี่ก็เห็นนะ
อีกสิบห้าวิ十五秒
เฮ้ย
อุ้ย
ว่าผมว่ารอบ
哎呦，
ต้าอู๋ต้าอู๋พี่เห็นต้าอู๋ต้าอู๋ไม่เอา
นี้ ผมบอกไม่ได้แฟน
好，只有十秒，
ต้าอู๋แน่
十
แน่
九，画好了
แน่
OK，
แน่
可以，他已经画好了，OK，พร้อมครับ
โอเค
พร้อม
อ่ะไป
มันคืออะไร
บ้านทรงไทย
สิบ
สิบ
เก้า
เก้า
บ้านเรือนไทย
แปด
แปด
วัด
วัด เจ็ดวัด
ดูเฉลยครับดู
วัด อ่
วัด
เฉลย
า
看一下揭晓
อ่า
เฉลยคือ เฉลยครับ เฉลย วัดถูกต้องครับวัดถูกต้อง
แล้ว แล้วเดี๋ยวแล้วแล้วเมื่อกี้ผู้หญิงของเราอ่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วต้องต้องต้องตอบไหมว่าวัดอะไร
เออวัดอะไร
ไม่เขาเขาแค่วัดเฉย
พี่โทษนะ
เขาวัดเขาชัดเจน
วัดก็พอ
ๆวัดวัดอะไร
ไม่รู้วัดวัดอะไร
ยากละวัดเฉย
เอาวัดเฉยๆวัดเฉย
วัด วัดอรุณ
ๆอ่ะ ต่อเลยครับผมแจมฟิล์มครับแจมฟิล์มกระดานเลยครับ
โอ้โห
ๆยากครับพี่
เหมือนโกงเราอ่ะของเราของเราเขาก็ว่าถูกนะว่าผู้หญิงอ่ะ
เออ
ต่อเลยครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวอาจจะให้
อ่ะ
ขอทีมงานคนหนึ่งมาเช็ดอันนี้ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันครับผม
อะไรพี่ถอดจิตเหรอ
นะครับ
เออถอดจิตถอดจิตอ่ะ
โอเค พร้อมนะครับผมจับเวลาครับ โอเคสามสองหนึ่ง start ตึ๊ดตึ๊ด开始
เฮ้ยเฮ้ยคุณฟิล์มพี่ฟิล์มอย่านะ เออเออ
หลับตาโอเคยี่ห้าวิผ่านไปนะครับ
เฮ้ย
ยี่สิบวินะครับยี่สิบวิ
ไม่ได้เลยเราไม่ได้เลย
อีกสิบห้าวิครับอีกสิบห้าวิ
ยากมาก ยากมากจริงๆพี่อาจจะคิดไม่ถึง
โอ้โหพี่
อีกนิดนึงสิบวิสุดท้ายครับ最后十秒
เอาละไหนไหนนั่งสมาธินะครับเอ้ยเอ้ย
เอาละครับผม ผมมามีผมมามี 八
เอ้ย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 ไม่ได้เลย
七六
ผมช่วยผมช่วย
五四三二
ตามกระพริบบ่อยนะครับเนี่ย
一หมดเวลาครับโอเค
โอ้พี่อะไรรถรถอะไรรถไถ
มา
ตุ๊กตุ๊ก
เฮ้ย
รถตุ๊กตุ๊ก
มาตุ๊กตุ๊ก ดูเฉลยครับผม揭晓是โอเค 答对了。
อุ๊ยพี่แค่สองคะแนนเอง
เขาอาจจะตอนนี้เขาสามคะแนนใช่ไหม
เขาสอง
สองสอง
คุณ สอง หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
แล้วแล้วเขาเล่นก่อนเรา
เหรอ
แสดงว่าเรามีโอกาส
ไม่ไม่คุณเล่นก่อน
อ๋อ ผมเล่นก่อน
เราไม่ต้องเถียงกันต่อเลยครับผมมา
ไม่เป็นไรยังมีโอกาส
下一位来有请
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวเราก็เก่งซะด้วยอ่ะ
下一位
เออ
โอเค
ยังไงดีเนี่ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
准准备好，
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมองว่าแฟนคลับพูดอะไร
三二一，开始。
เราเราเรานะเรานะ
加油加油！ OK สามสิบวินะครับ
โอ้โหยากมาก
โอ้ยยากมากอันนี้ยากจริงอันนี้
ยากมาก
ถ้าพูดว่ายากแสดงว่าไม่ยาก
ยากจริง
เดี๋ยวก็รู้
ยี่สิบห้าวิผ่านไปนะครับผม
มานี่มังกร
好，我们还有
โอ้มังกร
二十秒，倒数二十秒，
คือ มันคือลูกแก้วมังกร
加油加油加油！
ที่อยู่อยู่ ยาวนาเมง
要画好哦，OK，还有十五秒，อีกสิบห้าวินะครับผม
ไม่มันคือลูกแก้วมังกร แก้วนาคา
好，最后十秒，
ไม่เอาดิโอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สิบวินะครับผมเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม二
อ่ะ
一，结束。
เอาครบแล้วโอเค
OK，来，这个我收起来。好了ครับผม
มันคืออะไร มันคืออะไร
มันคืออะไร
สิบ
เก้า
เก้า
ซาลาเปา
แป
แปด
ด
เจ็ด หก
มัน
งองอ
ห้า
งอ
สี
อ๋อ่ มะพร้าวมะพร้าว
สอง
ยังไม่ใช่
อ๋อข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
คำตอบคือมาดูพร้อมกันนะครับนี่ครับ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมตอบไม่ทันเหรอ
รู้ได้ไง
รู้ได้ไงทันไหม
ทันปะ
ทันเหรอ
ถ้าผมได้ยินทันไหม
ให้ให้กรรมการให้กรรมการตัดสินนะครับ
ผมตอบว่าข้าวเหนียวมะม่วง
ทันไหมเมื่อกี้ทันไหม ทันโอเคหนึ่งแต้มให้ไปเลยครับต้าห์อู๋ออฟโรดครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเกมมันจะไม่สนุกจริงครับจริงครับจริง
เออ
เสมอ
เอาแบบซูซีซูซีหน่อย
จริงซูซีซู
好，
เก่งมาก
ซี
现在各有两分。
นี่ไงข้าวเหนียวจุดๆคือข้าวเหนียวนี่มะม่วง
แหม
อันนี้คือจาน
เก่งขึ้นมาทันที
เดี๋ยวนะ
ยอมยอมยอมรับว่าเธอหันไปแล้วแฟนคลับพูดออกมาว่าข้าวเหนียวมะม่วงและอ่านปากแล้ว
ไม่ใช่
เอางี้ตอบรอบต่อไปเดี๋ยวบางตอบ
โอเค ครับต่อเลยครับผมมา
แหม
อาจารย์ฟิล์มผมเชื่อว่าอาจารย์ฟิล์มทำได้
ผมก็ต้องนั่งประกบทีม
พี่เชื่อว่าทำได้ เอาละครับผมเชิญเลยครับ
ให้บอกให้บอก
ไหน
อีคิวซังใช้หมวกแป๊บครับ
เชิญฝั่งนี้เลยครับผม
นั่งชานแบบ
คุณได้นะพร้อมนะครับผมเดี๋ยวจับเวลาแล้วนะครับ
อ่าโอเค
โอเคสามสองหนึ่งเริ่มเลยครับ นี่โอ้โหยากมาก
ติ๊ก
อันนี้ยากอันนี้พูดเลยว่ายาก
ติ๊ก
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ติ๊ก
ครับเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คุ้นเคย
เอาเลย โอ้ยสุดยอดคุณพี่คุณพี่วาดได้แบบดีมากเลยอ่ะ
โอ้
คุณพี่เก่งมากเลยฮะ
ประมาณครับ
ว่าได้ดีมาก แค่สิบวิผ่านไปก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม
แต่ว่านี้น่าจะง่าย คือถ้าพี่หันไปแล้วพี่ตอบไม่ทันสามวิอะคือพี่ไม่ไม่เก่ง
อ๋อเอาแค่นี้ป้อ十秒结束 โอเค
อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
เฉลยครับ มันคืออะไร
ต่อยมวยครับ
มันคืออะไร
มวย
มวยมวยไทยมวยสากล
ต่อยมวย มวยไทย
โอ้
สี่
我们来多少
แรง มวยไทยใช่ไหม
โอเค
เฮ้
อาจจะเป็นเทควันโดก็ได้
เมื่อกี้พวกพี่อ่อยให้น้อง
เก่งมาก สุดยอด ต้องต้องต้องชื่นชมนะ ทีมของเราอ่ะ ไม่เกินสิบวินะ
เขาเก่งเห็นไหมเขาเก่ง
ไม่เกินสิบวิ
แล้วเขาไม่วาดนานด้วย
ทำไมเขาจะไม่เก่งเขาเดินมา
เออ สิบวิ
โอ้โห ดูไม่ออกตรงไหนเนี่ย
มวยผมดูก็เป็นมวย
เออ
โอ้
เราก็ต้องให้เครดิตเขาหน่อย เครดิตคนวาดใครวาดครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณดูแฟนคลับผม
เห็นไหม
มา
เก่งมากครับ
ต่อเลยกันดีกว่าครับผมเต้าหัวรถนะครับมาเชิญเลยครับ
อันนี้ข้อที่อันนี้คือข้อสุดท้ายป่ะครับ
现在可以来
ข้อตัดสินแล้วฮะหรือว่ายังไงฮะ
อันนี้อันนี้ข้อตัดสินใช่ไหม
ใช่เขาตัดสินแล้ว
ถ้าคุณตอบผิดคุณแพ้เลยนะ
แต่ถ้าคุณตอบถูกจะ
好准备
เราก็ไม่รู้ข้อสุดท้าย
เราก็ไปลุ้นกัน
准备好，三二一，计时。
อย่าคิดว่าอย่าคิด
我知道这个太难了，这个这个好难，
เดี๋ยว ให้นิมิตมัน
อันนี้ยากมาก
โอ้โหอันนี้ยากมากบอกเลย
ยากมากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเหลือกแล้วเอารถตาเหลือกเอารถตาเหลือกตาเหลือกแล้ว
ยาก อันนี้ยากมากบอกเลย
ยากมาก
เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบงานเดี๋ยว
เป็นสิ่งที่
这太
จบงาน
ไกลตัวนิดหนึ่งนิดนิด
难了吧？好难吧？还有二十秒，来，
โอ้ยาก
เรายืมไม้เต้าหูดีไหม
ยี่สิบวินะครับผมอีกสิบห้าวิครับ
ยากไหมยากไหม
เฮ้ยลืมตาหน่อยนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าโกงดิ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละเขาลืมตาอยู่ไอ้แจ๊บ
ไหน
แจ๊บเขาลืมตา
เฮ้ย น้องน้องน้องนั่นดี
น้องตาน้องน้อง
最后十秒，
เออน้องนั่นดี
最后十秒，
โอ้โหถากขนาดนี้โอ้โหถากขนาดนี้
八、七、
อันนี้เราแบบ
六、
ไม่ยอมให้น้องเลย
เราไม่โกงเลย
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่โกง
四，
เราอยู่ในกติกา
这手手要画好，四三二一，结束，OK。
โอเคพี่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 
好ครับ
เราเรานั่งจ้องเรานั่งจ้องเลยเรายืนจ้องเลยใครจะบอกน้อง
เก้าแปด
เอ่ อ โนรา
อะไรอะไร
โนรา
ห้า
หนังตะลุง
สี่สามสอง
เอาลำไทยลำไทยลำไทย
เฉลยครับนี่ครับ
อนุมาน
โอ้โห
答对了，
เห็นไหม
厉害。
ขันขันเลย
OK，
ให้ให้ให้เขาให้เขา
โอ้อันนี้ยอมอันนี้ยอมอันนี้ยอมจริง
พี่ครับพี่
มา
พี่เห็นเขี้ยวไหมฮะ
ครับ
อันนี้อาจจะดูเหมือนซุปเปอร์ไซย่านิดหนึ่ง
สมมติ
คนวาดก็ยังไม่รู้เลยหนุมานคืออะไร
แต่ว่านี่เห็นไหมเขามี
มีสร้อยมีสังวาน
ถือไอ้นี่
เมื่อกี้เคยตอบหนุมานนะ
ถือสัตว์สัตราวุธ
นี่ไง
เขาลำด้วยเมื่อกี้
ใช่
ถือถือตรีศูล
เอาละครับอ่ะต่อเลยครับเจมฟิล์ม
ครับครับ
โอ้ย
OK，最后一个。